หลังจากที่เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว ใครที่สังเกตดูก็คือในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดถนนคนเดินต่างๆ ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักทีเดียวนะครับ ซึ่งทางด้านของการท่องเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้ครับกลับมาคึกคัก มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปแห่จองห้องพักล่วงหน้ากัน สามถึงสี่ เดือนก่อนที่จะถึงเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่ครับเพราะว่าเงินเนี่ยสะพัดจากห้องพักถึงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท นายไพศาลสุขเจริญนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนเผยว่าช่วงนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่คึกคักขึ้น โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะว่ามีการทอดกฐินเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีการจองห้องพักในตัวเมืองเชียงใหม่ร้อยละ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เป็นที่น่าพึงพอใจของผู้ประกอบการโรงแรมและภาคบริการด้านการท่องเที่ยว ยอดจองห้องพักก็เพิ่มขึ้นนะครับทั้งโรงแรมระดับ สามถึงห้า ดาว โดยเฉพาะห้องพักตามดอยที่มีชื่อเสียง มียอดจองเข้าเต็มครับ
อย่างไรก็ตามในห้วงเทศกาลยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ ยอดจองห้องพักเต็มเข้ามาล่วงหน้าตั้งแต่ สามถึงสี่ เดือนก่อนหน้านี้ ซึ่งต่าง ซึ่งต่างจากปีที่แล้วค่ะ แต่หากตรวจสอบค่ะ พบว่ามีบางโรงแรมนะคะ ที่ยังกักห้องพักไว้บางส่วน ยังไม่เปิดให้จอง ก่อนจะกลับมาอัพราคาเปิดให้จองในช่วงนี้จากราคา สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท ขยับเป็น สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งทางสมาคมก็ได้มีการพูดกล่าวเตือน เพราะอาจจะเกิดผลกระทบได้ค่ะ
สำหรับห้องพักในสมาชิกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือนะครับกว่า หกหมื่น ห้อง ในห่วงเทศกาลยี่เป็งก็มียอดจองห้องพักกว่า ห้าหมื่น ห้อง ราคาเฉลี่ยห้องละ สามพัน บาท ทำให้มีเม็ดเงินสะพัดจากห้องพักวันละกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ ก็เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่
ค่ะ